อุปกรณ์พร้อม คนพร้อม ไปครับเพื่อนๆ ลงเล่นน้ำฝายกันนี่ครับ เหมือนเดิมครับ เช้านี้มาลุ้นกันว่าจะมีปลาไหม หลังจากที่วันนั้นไต่สัญญาทำที่ตักปลานะครับ ที่ช้อนปลานะครับทำเสร็จแล้วตอนบ่ายแล้วก็ไปฝายน้ำล้น แต่ว่าไม่มีปลานะครับ เดี๋ยวมาดูเช้านี้นะครับ จะมีปลาไหมนะครับ ไป <coughs> เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำฝายกันครับ มาลุ้นกันว่าจะมีปลาหรือเปล่าชึบ
บักอันนี้กำลังใหญ่ คือว่า
เดี๋ยวเลี้ยวก่อน
เป็นบางยุ่มมาแล้วเขาตัดถิ่มอีกเด้อเขาเขาตัดถิ่มอีกเด้อ
อืม อ่ะ ขึ้น
น้ำยังบ่ทันได้ล้างอยู่
อ่า ไปแล้วนะ
อืม
ไปครับเพื่อนๆ
อืม พ่อ
อืม
พ่อเราเขาเจอ
อู้ไม่ต้องว่าหรอก
ดอกไม้นี่คืองามแต่พ่อตัดไปส่อง
ไปสองคนกับภรรยาเหมือนเดิมนะครับ ไปไหนไปกันครับผมสองคนครับ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ลงทะเลก็ไปนะครับ สมัยก่อนนะครับ แต่ว่าช่วงเจ็ดแปดปีให้หลังภรรยาไม่ได้ไปด้วยนะครับ แม่ก้มชึบ
เขา
นี่ครับ มีรถซาเล้งสวนมาครับผม
ไม่ยาว
บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ท้องทุ่งนาของไต่สัญญานะครับ โอ้ เขามาตัดหญ้ากันครับ นี่ครับเพื่อนๆซาเล้งครับ ตัดหญ้าครับ นี่ นี่แหละครับ เป็นทาสวัวทาสควายนะครับ เกี่ยวหญ้าให้วัวให้ควายนะครับ จอดนี่เดินไปเนาะ
อะไรนะพ่อ รถมันจะแข็งนะ
นี่ครับ มามาไป ไป เดินไปก่อน จะถึงแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ เสียงฝายน้ำล้นนะครับ
เครียด
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ครับ ข้างๆนี่ <coughs> เป็นห้วยนะครับ <coughs> บ้านผมเรียกว่าก้นฝายนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
แดดออกเป็นพระไทยเอา
บรรยากาศดีครับผม ไปเดินไปฝายน้ำล้นกัน
แดดออกเป็นพระไทยนะพ่อนะ
อืม
ที่มันสาทุกสาย
ชึบโอ้ตกตก
พ่อระวังอยู่เอาลงไปน้ำเลย โทรศัพท์อีหยังเพิ่นพ่อระวังเลย มันยังอื่นมันยังได้ตกน้ำ
บรรยากาศดีมากนะครับ เรียกว่าคันฝายนะครับ <coughs> นี่ครับอุปกรณ์มาลุ้นกันนะครับ วันนี้จะได้ตัวไหม หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเลยที่ผม ที่ผมทำนี่เสร็จแล้วก็ ลงไปช้อนปลาที่ฝาย แต่ว่าไม่ได้ตัวนะครับ วันนี้มาแก้มือครับ มายามเช้าอ้าว หนู แฟนไต่สัญญาก็กำลังเตรียมตัวถ่ายคลิปครับ แฟนไต่สัญญาก็เป็น creator เหมือนกันนะครับผม ชื่อเดือนเพ็ญลาพรมนะครับ <coughs> ถึงแล้วครับ นี่ครับฝายน้ำล้นครับ ถึงแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม เดี๋ยวไต่สัญญาลงไปข้างล่าง เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูตอนที่ช้อนปลานะครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ อ้าว กดไม่ไป